ครับผม สวัสดีพี่ๆนานาทุกท่านครับ วันนี้ วันอาทิตย์ครับ วันหยุดพอมีเวลาอยู่ครึ่งวันครับผม พามา ออกหมายครับ ตอนนี้หกโมงสี่สิบห้านาทีครับ ยังเช้าอยู่มี พี่ๆนาๆเขามาตีปลาปลอมอยู่ตรงโน้นครับ สามสี่คนเมื่อกี้ เราซุ่มอยู่ตรงนี้ครับผม มาลุ้นกันครับว่าจะมีตัวไหมครับ จะมีปลาล่องปลาเข้าไหม โอเคครับผม มากันสองคนกับน้องมันครับ ให้น้องมันนั่งอยู่ข้างในนู้น ผมก็เลยออกมาข้างนอกตรงข้างบ่อปลาเขา มาขอเขา ขอเขานั่งข้างบ่อปลาครับผม <coughs> เป็นคลองผ่านพอดี โอเคครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ว่าจะได้สับไหมครับวันนี้ สภาพไม้ก็ตามนี้เลยครับ น้ำสวยครับผม ค่อนข้างจะใส โอเคครับผม ไปครับผม เดี๋ยวย้ายหมายครับ นั่งมาตั้งแต่หกโมงครับ อันนี้แปดโมงสองชั่วโมง ไม่เห็นปลาสักตัวเลยครับ ไม่มีขึ้น ไม่มีล่อง ครับ เดี๋ยวย้ายหมายครับ เดี๋ยวไปรับน้องก่อน เดี๋ยวไปเจอกันอีกหมายนะครับผม ครับผม โอ้ จะเข้าใหม่ได้ ตอนนี้สิบโมงครับ รถติดลมครับ ไปตรงไหนติดตรงนั้น ติดลมแต่เช้าครับ ดีมีนานาเขามายิงปลา มาจากพนม สองคน แล้วก็มี นายคน บ้านเขาอยู่แถวนี้พอดีครับ รถไปติดหน้าบ้านเขาพอดีเขาออกมาช่วย เขามีน้ำใจครับผม หาย ดูเว้น จิบ ลงไวจัดเนี่ย ไม่โดน มัวแต่มองฝั่งนี้หันไปจิบพอดี โล่งไป ดีพี่ๆนานาท่านครับ มาแต่เช้าตอนนี้ย้ายมา นานแล้วไม่ได้มา จุดนี้ครับบางกระเจ็ดตรงข้างถนน มาเมื่อกี้ก็เจอปลานิลล่องครับ ขึ้นมาใช่ไหม จะนั่งยังไม่ทันนั่งครับเจอปลานิลล่อง ไม่ทันไปแล้ว ตัวแดงแป๊ดมาเลย ไม่ได้ ไม่ทันขึ้นปืนขึ้นอะไรครับ หมอ มีนั่งเหรอ นั่นน่ะไม้แห้งมันขึ้นดีน่ะ ฮะ หันข้างดิ โดนแล้วครับพนิน หันหน้าให้วะ ฮะ ได้อยู่ ปนินครับปนิน เอ้าติดยังไงนี่ ลูกดอกไปติดนู่น เอา จะเอาปลาขึ้นยังไงล่ะ
กำลังจะเอาปลา โอ้เจ้าผมยิงอะรับรองไม่ถูกตัว เออ ไม่มาว่ะพี่
เดี๋ยวผมลงไปช่วย
ต้องมีลงไปดึงอีกคนนึง ทำไมผมตกแล้วหมอไม่เห็นรอย
ขึ้นมาปุ๊บเห็นรอยพอดีเลย
ตาดีมาก
ใส่แว่นตา
พี่ต้องถอดรองเท้า แล้วไปคว้ากิ่งได้พอดีเลยน้ำมันตื้นตรงเนี้ย
ไม่ติดนะดิ
มันเข้าง่ามเลยอ่ะ เนี่ยถ้าเพคว้าได้ยืนตรงหินนั่นน่ะ อ่าคว้าปลายมา เย้
เออหักเลย
ดีเวลาผมตีเบ็ดจะได้ไม่ค่อยชนมัน เวลาผมตีปลาช่อน เห็นไหมเด้งล็อกเลยอ่ะ
<laughs> โอ้
บนด้วยบนหัวอีกนิดนึงพี่บนหัวอีกนิดนึง
ครับ
นี่เนี่ยบนหัวนี่นี่เนี่ยกิ่งแห้งบนหัวพี่เลยมันค้างสายอยู่
ตรงนี้ครับ อ๋อ
โอ้ยไม่แห้งจริงนี่หว่านะพี่นะ
มันเหนียว
เนี่ยผมนึกว่าจากฝั่งนู้นยิงแล้วมาติดห้อยต้องเด้งต้องเด้ง
<laughs>
ว่าเดินมาช่วยเอาออก
ขอบคุณครับ
ฝั่งเขา แล้วพวกน้ำมาแกก็ยิงอยู่แถวเนี้ย
ครับผม
โอ้โห ตกปลาหรือจับปลา
ไปนั่งโน่นดิ <laughs> เจ็ดหกเจ็ดขีด หันหน้าเข้าหา ได้ครับตัวแรก โดนว่า ป่าอะไรวะ ไม่โดน ลองมาต้นนี้ดู โดนไหม
หนักนะ เห็นมันม้วนเมื่อกี้ เฮ้ย
โดนไหม
โดนดิ
นี่ยันต้นยันต้น
เฮ้ย
โดนแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่โดน
ไม่โดนหรอพี่ โอ้
โดนอ่ะ โดนไหม ต้น
นั่งอีกแล้วอ่ะ ตัวเดิมเลยมั้งเนี่ยพี่
มันเข้าไงเดี๋ยวมันก็ขึ้นอีก
ที่เดิมเลยเนี่ย
เออ เดี๋ยวก็ขึ้นมานอน ฮะ โดนเปล่าไม่รู้ ไม่วิ่งไม่วิ่ง อีคางดำอ่ะ เยอะแยะไปหมดเนี่ยแต่มันตัวไม่โตเนี่ย ไม่โดนนะข้าม ต้น ตัวเบาๆอ่ะเข้าไปข้างในเลย ดูหมายประตูน้ำเปิดประตูน้ำอะไรวะ ที่เขาเรียกบางกะเจ็ดเหรอ
อะไรนะ จำไม่ได้เลย
มั้ง มั้ง
บางอะไรสักอย่าง